สวัสดีครับทุกคนดูวิดีโอด้านล่างเนาะเพราะว่าผมจะมาแก้ตัวในคลิปเปิดขวดครั้งที่แล้วที่ใช้แหวนนะครับแต่ตอนนี้ผมจะสั่งมาอีกแบบนึงครับเป็นกระบอกเปิดขวดนะครับเพราะว่าคลิปที่แล้วเป็นการใช้แหวนตัวนี้เนาะแต่มันเปิดก็ไม่โอเคมันเจ็บมือนะครับโอเคไปดูกันเลยครับ
นี่ครับ โอเคครับแกะเลย
นี่ครับทุกคนเป็นกระบอกเปิดขวดนะฮะ นี่นะครับเป็นกระบอกเปิดขวดกดลงไปนะใช้แบบกดลงไปโอเคไปดูกันเลยครับโอเคครับทุกคนเริ่มด้วยเครื่องดื่มนะครับน้ำอัดลมนะครับ ปึ๊บ โอเคนะฮะ ต่อโซดาเนาะ โซดานะครับ ออกแรงกดหน่อยแล้วก็มันจะมาติดตรงนี้ครับตรงนี้เป็นแม่เหล็กนะครับ เป็นแม่เหล็กนะโอเคต่อไปเลยครับ เป็นน้ำผลไม้นะฮะ เนี่ยนะครับ ต่อมาก็จะเป็นน้ำส้มเนาะ เนี่ยนะครับเรียบร้อยนะฮะฝาก็กดทีเดียวก็ออกนะฮะ โอเค ถือว่าใช้งานได้ดีเลยนะครับแต่ระวังอย่างหนึ่งครับ ระวังหายนะฮะ
ระวังหายนะฮะ
ครับทุกคน ถือว่าใช้ได้ดีนะมันไม่เหมือนกับแหวนเนาะอันเนี้ยมันก็กดลงแล้ววางสะดวกมันเห็นง่ายเจอง่ายนะมันก็ไม่ได้หายนะวางไว้สำหรับโต๊ะทานข้าวหรือว่าแถวบาร์เราก็ได้เนาะมันจะไม่หายโอเคถือว่าใช้ได้นะครับส่วนราคามันน่าจะอยู่ที่30กว่าบาทนะรวมส่งเบ็ดเสร็จก็จะประมาณ57หรือ60กว่าบาทนิดๆนะครับถือว่าไม่แพงเนาะซื้อติดบ้านไว้ได้นะครับอะไรดีก็บอกดีเนาะอะไรไม่ดีเราก็ต้องบอกว่าไม่ดีนะครับโอเคอย่าลืมกดหัวใจกดติดตามกดคอมเมนต์ให้ผมด้วยนะครับโอเคสำหรับวันนี้ขอบคุณครับสวัสดีครับ